กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันใน Black Desert อีกแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับก็จะเป็นวันที่อัปเดต patch วันที่ สิบห้า มกรานะครับ พวก patch พวกอะไรเงี้ยผมได้ทำคลิปแยกไว้แล้วนะครับ ก็จะเป็นคลิปที่เกี่ยวกับเอ่อ Notepad ของ Global Lab นะครับ ซึ่งเอาจริงๆใน Global Lab กับในที่อัพ patch มาแบบจริงๆอ่ะมันแทบจะไม่ต่างกันเลยนะครับ ผมก็เลยไม่ได้ทำคลิปแยกเป็น patch มาให้อีกทีนะครับ ถ้าใครอยากรู้รายละเอียดนะครับ ก็เข้ามาอ่านหน้าเว็บได้เลยนะครับ น่าจะง่ายกว่านะ โอเค เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาแนะนำในส่วนของกิจกรรมดีกว่านะ เรามาดูกิจกรรมดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างเนอะซึ่งกิจกรรมอ่ะมันมีเยอะมากๆนะ มันมีทั้งหมด แปด กิจกรรมนะครับที่เข้ามาใหม่ เดี๋ยวเรามาเริ่มอันแรกเลยดีกว่าว่าเป็นอะไรเนาะ ในส่วนของกิจกรรมแรกนะครับก็จะเป็นกิจกรรมวิดีโอ Pop Star นะครับกิจกรรมเนี้ยเขาน่าจะเปิดรับสมัครไว้ตั้งแต่วันที่ หก ถึงวันที่ สิบเอ็ด แล้ว ถ้าเราไปสมัครมันไม่ทันอยู่แล้ว ก็จะเป็นกิจกรรมที่แข่งเต้นกันนะครับ ซึ่งอันนี้ผมไม่ได้อะไรมากแต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือเราจะได้ Twitch Drop ด้วยอะไรด้วยนะครับ ก็อย่าลืมไปดูกันนะครับ สามสิบ นาทีก็จะได้พวกกล่องคัมภีร์ฮงมุนเนอะแล้วก็ หกสิบ นาทีก็จะได้เป็นแฟร์นะครับ ซึ่งวันที่กิจกรรมจะเริ่มนะครับก็วันที่ สิบหกเนาะก็คือพรุ่งนี้แหละหลังจากคลิปนี้ลงเนาะเป็นเวลาประมาณ สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ นนะครับเวลาของไทยเนาะเซิร์ฟเวอร์ก็ตามนี้เลยนะทุกคนก็อย่าลืมไปจุ่ม Twitch Drop แล้วกันนะครับก็ได้ของฟรีเนาะส่วนอันล่างนี่ก็ไม่น่าจะมีอะไรครับก็แนะนำพวกทีมพวกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พวกสถานที่จัดงานพวกอะไรเงี้ยก็อยู่ฝั่งประเทศรุ่งอรุณนะครับอยู่ในเมืองโซลเนาะก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรมแรกเนาะในส่วนของกิจกรรมถัดไปนะครับก็จะเป็นกิจกรรมโปรโมชั่น Razer Gold นะครับครบรอบแปดปีเนาะซึ่งโปรโมชั่นนี้นะครับใครที่ใช้พวก Razer Gold Wallet พวกอะไรอย่างเงี้ยก็พอเราเติม สามร้อย บาทขึ้นไปนะครับเราก็จะได้รับโบนัสโกลเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของที่เราเติมนะซึ่งไอรายละเอียดอะไอโปรโมชั่นดังกล่าวเนี่ยสามารถเข้าร่วมได้หนึ่งครั้งต่อหนึ่งบัญชีนะครับแล้วก็โปรโมชั่นเนี้ยอาจจะสิ้นสุดก่อนกำหนดหากไอ้งบประมาณหมดลงนะครับมันมีจำกัดเนอะซึ่งวิธีที่จะเข้าร่วมนะครับเหมือนเวลาเราซื้อของซื้ออะไรเงี้ยแล้วเราชำระเงินเงี้ยก็ชำระเงินด้วย Razer Gold เนอะแล้วเขาก็จะให้โกคืนมาอีก สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้เนาะในส่วนของกิจกรรมถัดไปนะครับก็จะเป็นท้าทายฉลองครบรอบแปดปีนะครับซึ่งกิจกรรมนี้นะครับเราจะได้พวกเค้กพวกอะไรนะครับมากดเป็น buff นะครับซึ่งกิจกรรมอาจจะเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบหกนะแค่เชื่อมต่อรายวันอย่างเงี้ยเราก็จะได้ของตามนี้เลยนะครับทุกคนรับได้ตระกูลละครั้งนะครับส่วนเค้กนะครับก็จะเป็นพวก buff อี พี ต่างๆนะครับที่อยู่ในเกมนั่นก็จะเป็นพวกแบบ buff ต่อสู้ทักษะแล้วก็พวกชีวิตพวกอะไรเงี้ยพวก buff life skill พวกอะไรเงี้ยก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเค้กส่วนเค้กนะครับก็จะเป็น buff บ้านนะอย่าลืมเอาไปติดตั้งในบ้านด้วยนะครับไม่งั้นกดใช้ไม่ได้เนาะในส่วนของกิจกรรมถัดไปนะครับก็จะเป็นกิจกรรมที่เราจะต้องไปล่าบอสนะครับก็คือบอสที่อยู่ตรงนี้นะครับจะล่าได้วันละสามครั้งนะครับก็จะมีตารางบอกเลยนะว่ามีเวลาไหนบ้างก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับเวลาบอสเกิดเนาะแล้วก็กล่องของขวัญนะครับจะไม่ปรากฏตัวในเซิร์ฟเวอร์ โอ บี แล้วก็พวกอาชาพวกอะไรอย่างนี้นะครับพอเราตีบอสตายแล้วนะครับมันก็จะมีเค้กเกิดเนอะซึ่งไอ้เค้กอันเนี้ยพอเราไปคุยกับมันอ่ะมันก็จะมี quest ให้นะครับซึ่งถ้าใครมอง quest ไม่เห็นนะให้กดตัว O แล้วก็เปิด quest ทั้งหมดด้วยนะครับพอเราคุยกับเค้กเสร็จแล้วใช่ไหมครับเราก็พิมพ์ช่องข่าวได้เลยนะครับว่าซุ ศูนย์หนึ่งหนึ่งเจ็ด นะครับมันก็จะเสร็จ quest ทันทีเลยนะประมาณนี้ครับกิจกรรมถัดไปนะครับก็จะเป็นกิจกรรมพรของพระจันทร์เปล่งประกายนะครับซึ่งกิจกรรมนี้นะครับมันก็จะเป็นกิจกรรมที่เกี่ยวกับเหมือนมันจะให้เราใช้ยอด pearl นะครับในการที่เราจะได้ของรางวัลตามรายการที่เขา list ไว้ให้นะครับเมื่อเราใช้ครบสองร้อยยี่สิบ pearl เนี่ยก็จะได้ของตามนี้เลยนะครับแล้วก็จะมี หนึ่งพัน pearl สองพัน pearl แล้วก็ สามพันห้าร้อย นะครับ ห้าพัน หกพัน ก็คือทั้งหมดอะเมื่อเราใช้ครบ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย อะเราก็จะได้ของรางวัลทั้งหมดในนี้เลยนะครับแล้วก็สามารถ reset ได้ทั้งหมดตระกูลละสามครั้งนะครับสำหรับกิจกรรมนี้เนาะก็ของรางวัลก็จะประมาณนี้เลยนะครับในส่วนถัดไปนะครับก็จะเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับกามอสแล้วก็เบลนะครับเมื่อเราไปตีกามอสหรือเบลในช่วงเวลากิจกรรมอย่างเงี้ยเราก็จะได้รางวัลเพิ่มเป็นคูณสองนะครับแล้วพวกกามอสพวกอะไรอย่างเงี้ยก็จะมี quest รายสัปดาห์เงี้ยเพิ่มไปอีกก็ทำให้เราตีกามอสกับเบลแล้วก็ได้ของมากขึ้นนะครับก็ไม่มีอะไรมากนะสำหรับในกิจกรรมอันนี้นะครับส่วนกามอสก็จะมีพวก เอ็น พี ซี อย่างเงี้ยอยู่ตรงนี้ด้วยนะให้เราไปคุยกับมันด้วยนะครับมันก็จะเป็นเหมือนพวก quest รายสัปดาห์ของกามอสอะสำหรับใครที่หากามอสหรือเบลอะไรเงี้ยสำหรับผู้เล่นใหม่ที่เพิ่งมาเล่นอย่างเงี้ยก็อาจจะขาดพวกเบลพวกอะไรเงี้ยก็อย่าลืมไปตีด้วยเนาะกิจกรรมถัดไปนะครับก็จะเป็นกิจกรรมพวกล่าแล้วก็ขุดแร่นะครับซึ่งรายละเอียดกิจกรรมนะครับก็ไม่มีอะไรมากเลยครับเขาให้เราไปล่าพวกไอ้ก้อนแร่พวกลึกลับพวกอะไรเงี้ยซึ่งมันจะมีพวกพื้นที่ล่าของมันด้วยนะครับก็อย่างเช่นบาเลนนอสอย่างเงี้ยก็จะมีพวกซากปรักหักพังใต้ทะเลซีไคอาพวกอะไรอย่างเงี้ยมันจะมี node ของมันอยู่แล้วมันก็จะมีเป็นพื้นที่ด้วยนะครับอย่างเช่นพวกเซเลนเดียคาบิออนเงี้ยมันก็จะอยู่ในเออเวียเห็นปะอย่าลืมมาดูด้วยนะครับว่ามันไปล่าที่ไหนเนอะส่วนพวกของรางวัลพวกอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะได้ตามนี้เลยนะครับสลับหินเมื่อเราเปิดอะไรเงี้ยแต่ส่วนที่มันได้แน่นอนก็คืออันนี้เนาะซึ่งมันได้พวกหินพวกอะไรเอาไว้ตีบวกด้วยนะครับไอ้พวกหินแหลมคมพวกอะไรอย่างเงี้ยส่วนอันนี้นะครับก็จะสุ่มออกมาอีกทีหนึ่งเนอะซึ่งอันเนี้ยว่าโอเคเลยแล้วก็จะมีพวก quest ด้วยนะครับซึ่งน่าจะเป็นทำครั้งเดียวนะครับแล้วก็เลือกได้เลยมั้งอันเนี้ยก็เลือกกันนะครับว่าจะรับอันไหนเนอะประมาณนี้มาดูในส่วนของกิจกรรมสุดท้ายนะครับก็จะเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับ war เนอะซึ่งพอเราไป war เงี้ยเราก็จะได้พวกเงินพวกอะไรเงี้ยเพิ่มนะครับแล้วก็ได้หินคอนด้วยเนอะซึ่งตอนเนี้ยกิจกรรมอันเนี้ยมันก็มาเสริมในการ war พวกอะไรเงี้ยเพิ่มขึ้นด้วยนะครับมันก็จะได้เงินเยอะขึ้นไปอีกส่วนเงินที่เข้าร่วมนะครับรางวัลส่วนตัวเนอะก็พอเวลาเราเข้าร่วมเงี้ยบาเลนนอสเซเลนเดียก็จะได้ประมาณ แปดร้อย เอ็ม นะครับส่วนเมเดียบาเลนเซียเงี้ยก็จะได้ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย เอ็ม แล้วก็ฝั่งคาปิออนนะครับกับคามาซิเวียก็จะได้ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย เอ็ม นะครับส่วนรางวัลกิลนะครับเราก็จะได้หินคอนเพิ่มอีกสองร้อยนะมาดูเงื่อนไขในการเข้าร่วมนะครับไอแบบครอบครองนะครับไอพวกจำนวนการตายหรือจำนวนการที่เราฆ่าคนใน war นะครับมันจะต้องรวมทั้งหมดหนึ่งร้อยคนขึ้นไปนะครับส่วนอันนี้นะเท่าที่ผมอ่านแล้วก็เข้าใจนะก็ถ้าป้อมเราไม่ถูกทำลายภายในสิบนาทีหลังเริ่มสงครามนะครับก็ประมาณสักถ้ามัน war ก็ประมาณสองทุ่มปะพอสองทุ่มอย่างเงี้ยถ้าเราถูกทำลายภายในสิบนาทีอ่ะเหมือนมันจะไม่นับด้วยนะเราจะต้องอยู่รอดสิบนาทีมั้งอะไรประมาณนี้เนาะส่วนอีกอันหนึ่งก็คือจะเป็น เกี่ยวกับพวกป้อมปืนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นป้อมไฟป้อมธนูอย่างเงี้ยมันจะไม่ถูกนับรวมนะครับว่าเราฆ่าคนด้วยเนอะซึ่งเราจะต้องฆ่าโดยการที่เป็นผู้เล่นเท่านั้นเนอะมันจะไม่นับรวมเกี่ยวกับป้อมไฟนะครับส่วนรางวัลนะครับมันจะถูกมอบแม้กระทั่งที่เราไปจ้างเป็นทหารนะครับก็สมมติเหมือนเราไปจ้างทหารอย่างเงี้ยมันก็จะถูกนับรางวัลด้วยเนาะส่วนรางวัลทั้งหมดนะครับมันก็จะได้สูงสุดทั้งหมด สิบแปด ครั้งนะครับแล้วก็ของรางวัลนะครับจะเข้าตัวต่อเมื่อมันปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์นะครับหรือรีรายสัปดาห์แหละแล้วมันก็จะเข้าในจดหมายให้เรานะครับส่วนสมาชิกกิลด์ที่เป็นแบบฝึกหัดนะครับรู้สึกว่าจะไม่ได้เป็นพวกหินคอนมั้งก็จะประมาณนี้แล้วก็พวกไอ้สงครามที่เกี่ยวกับทะเลนะครับมันก็จะไม่ได้นะก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรมวอลเนาะ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับกิจกรรมทั้งหมดที่เข้ามาใหม่นะใน Black Desert ซึ่งจะมีทั้งหมด แปด กิจกรรมนะครับก็อย่าลืมไปทำกันนะครับส่วนตอนนี้นะครับผมก็ได้ไลฟ์สดอยู่ในช่องทาง YouTube นะครับถ้าใครอยากมาดูผมไลฟ์นะครับก็รอติดตามตั้งแต่ช่วงประมาณสักเที่ยงๆนะครับต้นไปนะอาจจะมาแบบไม่ได้ถี่มากนะครับก็ทำคลิปลงไปด้วยแล้วก็อาจจะมา stream ด้วยนะครับจะมาวันไหนก็สามารถติดตามใน Discord ได้นะครับหรือจะไปดูอัปเดตพวกอะไรเงี้ยใน Discord ก็ได้นะครับโอเคเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับผม